โอเคละแล้วก็ เรื่องคน เดี๋ยวผมเลือกผมเลือกแค่เอาวันนี้เอาแค่คนเดียวนะครับ
ครับผม
เลยถูกไหม
ใช่ผมเลือกละ ผมจะเลือกยวยครับ
เหมือนกัน
มีใครติดอะไรไหม
เห็นด้วย
ไม่ติด
อันนี้เห็นด้วยเลย
ด้วย
อันนี้ต้องถามทุกคนแบบใครติดอะไรไหมเพราะว่าต่อไปนี้เขาจะแบบอยู่กับเราแล้วนะ
ไม่แล้วเงื่อนไขการออกของเขาคืออะไรบ้างนะ
จ่าย1 ล้านครับให้ตำรวจแล้วก็ไปขอด้วยกันทุกคน
วันนี้มันเกิดยวยด้วยนี่
ใช่เหรอ
มันเกิดยวยเหรอ
ใช่ใช่มันเกิด
แต่วันนี้วันอะไร
มีใครติด
วันนี้วันเสาร์ไม่ได้
ไม่ยวยมีอาวุธแล้วนะครับยวย
ใช่ได้หมด
เนาะไม้
ขึ้นคนได้ทุกวัน
ไม้ครับ
โอเคสบายแล้ว
เขามีรถกล่องด้วยปะใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่มีรถกล่องด้วย
ขึ้นคนรู้สึกว่าจะถึงวันที่8
ขึ้นได้ทุกวันเลยค่ะวันแข่งก็ขึ้นได้ทุกวันเหมือนกันค่ะ
ไม่ติดหรอกแต่หลับคิดไปแล้วก็จบแล้วพอ
ใช่
ไม่คือถ้าหล่ำพูดไปแล้วมันคือทุกอย่าง
คือสิ่งที่ทุกคน
ใช่
ต้อง
ไม่แล้วก็คือยวยโอเคมากเลยโอเค
โอเค
เล่นดี
เพราะว่าเขามาเล่นมาซ้อมกับเราบ่อยมากแล้วก็ การขับรถอะไรผมต้องการ
ใจแต่แม่ ใจแต่แม่ยวยเขาจะโอเคกับกูหรือเปล่า
อ้าวยังไงลุงอันนี้คือยังไง
คุณหมอน
แม่ยวยคือใครอ่ะ
เจสมอน
แต่วันนี้ลุงดุยัวเยอะนะวันนี้
ลุงเหี้ยวันนี้ลุงเล่า
เฮ้ยจ่อยพูดอะไรอ่ะจ่อย
เล่าหน่อยไป
ไม่ตั้งแต่ตรงนั้นละลูกกระสุนในแม็กละ
เอาเลยเอา เผากันให้ตายตรงนี้กันไปเลย
บิวสวัสดีค่ะบิวขอบคุณนะคะเอ้ยขอบคุณ100 ดาวด้วยนะคะ
ไปเลยครับไปเลยเอารถไปด้วยกันก็ได้ครับรถโล
ลำเดี๋ยวกูขีดสัญญาเลย
ขีดสัญญาตำรวจ
ต้องเตรียมเงินให้เขาเหรอก
ดเงินไปล้านหนึ่ง
สาม
ลำไม่มาเลยอ่ะลำให้พี่ตันแห่ขันหมากได้ไหม
ครับ
นี่เราพี่โบมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ จะมาร้องเรียนด้วย
นี่คือวัดไหนล่ะคะ
โอ้นำมานะ
ใช่
เสียงเบาเสียงเบาเสียงเบา
ต้องขึ้นแคนเหรอแคน เปลี่ยนแคนกับแคนไม่ได้ใช้นี่แล้ว อันนี้แม่นาคกับแม่นาคหัวแดงๆเดินมาแล้ว
พอละพอละฮิวพอละ
จะ
ว่ายังไงครับ
ไม่มาสภาพกันนะ
โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้โห
คือวันนี้ผมว่าผมจะมา ขอยวยมาอยู่กับผมครับ ผมได้คุยทางตัวน้องแล้วก็คุยกับแม่ของน้องยวยแล้วครับ ทางพี่จะบอกว่าไงครับ ถ้าผมจะมาขอตัวยวยมาอยู่กับเราทาง KS อะครับ
ถ้าตามระเบียบแล้วเนี่ยยวยเพิ่งเข้ามาเนาะมันก็จะมีค่าปรับในการออกตำรวจ ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่ได้คุยกับยวยเป็นการส่วนตัว แล้วตอนนี้ยวยสลบอยู่
ไปเอาไอดีปั๊มมาดิ
ไอ้กลุ่มชุบขึ้นมาที่กลุ่ม
ไอ้กูเอาไอดีปั๊มมาดิ ไปหามาดิ
แล้วแต่การตัดสินใจของน้องเลยครับกระล
พี่จอร์ดอะพี่จอร์ดวิ่งไปเอาที่พี่จอร์ด
ได้เลยครับ
ดูเนี่ยยืนอยู่บนรถ
ได้ยินเราโหหรือเปล่าพี่ดีอีกรอบมา
แค่มีดีชุบยวยให้หน่อยได้ไหมครับ ลอง
มีเดี๋ยวชุบเองชุบเอง
ตำรวจมาชุบเปล่า
ให้ตำรวจชุบเหรอครับ
ไหนไอ้หนุ่ยมีไหม
ไม่มี
ผมชุบเองนะผมชุบเองได้นะไม่เป็นไรครับผมชุบให้ก็ได้
ครับครับรบกวนพี่หัดนะ
สักพักพี่หัดโดนปรับ
จะโดนอะไรไหมเนี่ยขอโทษนะครับ ทำอะไรผมทางอ้อมหรือเปล่า
3 ล้าน
ล้อหรอ
เรียบร้อย
เอ้ยแต่เราช่วยตำรวจ
แก๊งช่วยเหลือตำรวจนะอันนี้
แก๊งช่วยเหลือตำรวจไม่โดนดิ
ไม่โดน
ต้องถ้าตำรวจช่วยเหลือเราสิเขาจะโดน
หัดดีร้อนวูบอยู่แล้วเมื่อกี้
บูบาบูบา
ขอบคุณครับพี่
ครับผมคืนด้วย 2,500
ครับผม
อ๋อโทษ
โอ้ยเหี้ยกูรู้ว่าจะไอดี
งกช่วงนี้นิดนึง
ยวยว่าไง
ครับพี่โทโบ
เมื่อกี้เขาสลบไงคะ
ยวยว่าไงครับ ถ้าวันนี้ผมมาขอยวยจากตำรวจมาอยู่เคสครับ
ถ้าพี่ต้องการตัวผมจริงๆผมก็ ยินดีครับ
เรามาพี่ได้ชี้แจงค่าปรับกับเราไปแล้วใช่ไหมยวย
ค่าปรับ
เงื่อนไขเท่าไหร่นะศักดิ์
พี่ศักดิ์ค่าปรับเท่าไหร่
100,000
10 ล้านอะไรนะศักดิ์พี่ไม่ค่อยได้ยิน
โอ้
อันเดียวละเดียว
ไม่ใช่1 ล้านหรอครับ1 ล้านใช่เหรอ
แสนเหรอครับ
ล้านเดียวล้านเดียว
คือ
มันต้อง
ถ้า
ครบกำหนด อธิบายดี
ถ้าล้านหนึ่งเดี๋ยวพวกผมจ่ายให้ครับ
ก็อยู่ที่ว่าใครจะจ่ายครับแต่เดี๋ยวพี่ใส่บินเข้าตัวย้วย แล้วก็
จ่ายพี่ก็ได้จ่ายสดนะ
พี่ศักดิ์กูปะนี่
ใช่
เดี๋ยวพี่ลบบินให้จ่ายพี่มาร้าน
พี่ศักดิ์อุ๊บพี่ศักดิ์อุ๊บ
ดูยังไงก็อุบ
คอร์รัปชัน
ยวยพร้อมหรือยังหรือยวยยังไง
อืม น่าจะต้องออกพี่น่าจะต้องมีงานหรือเปล่าครับ พี่
ไม่ก็บอกเลยจะไปวันไหนอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าเขาได้ฉีกสัญญาไปได้เลย
อ๋อฉีกสัญญาไปได้เลยใช่ไหม
ใ
ใช่
ได้เลย
จะไปก็ไปบอกเพื่อนๆไว้แค่นั้น
ไปเวลาเพื่อนก่อน
ขอลาพี่ๆก่อนได้ไหม
เดี๋ยวอีก10 นาทีค่อยมารับยวยนะสัก 3 ทุ่มครึ่ง
ไม่ไปเดี๋ยวพี่โทโบไปแล้วนะ
เออไม่ไปพี่ไปก่อนแล้วนะ
เตรียมเหรียญพร้อมแล้วนะ
สักแก๊งเราไป
เหรียญหนักมากเลยค่ะ
เอด้าเก็บในกระเป๋าหนักมากไหมคะเนี่ย
โอ้ยหนักมากเลยค่ะ
เป็นทองคำแท่ง
ขอยืมเหรียญดิปาหัวไอ้สักเขาหน่อยหมันหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เลยครับยวย
ครับ
ได้
คุยกับพี่ๆได้เลยครับ
ครับขอคุยกับพี่ๆลาพี่ๆก่อน
เอาแย่เหี้ยควักอีกแต่ควักอีกแล้ว
วันที่แรกไหมล่ะวันที่แรก
ในกระเป๋า
พี่โทโบแล้วนะ
คือเงินมันหนัก
ที่ได้
นะครับ KS ขอบคุณครับเจอกันครับ
ในกระเป๋า
ป่วนคูมาก่อนป่วนคูมาเว้ยป่วนคูมาดีกว่าเงินเยอะ
ในกระเป๋ามันหนักนะ
เงินเยอะเงินเยอะคูมา
ดูเก่งในกระเป๋า
สมอนให้ลุงค่ะ
ขอเจ๊สมอนให้ค่ะ
ขอเจ๊สมอนให้ลุงค่ะ
เฮ้ยไอ้พูดอะไรอ่ะ
คือขอเจ๊สมอน
เขาดีใจใหญ่เลยลุง
มาให้ลุงครับ
ขอเจ๊สมอนให้ลุง
ลุงอย่าเขินลุงอย่าเขินฮัลโหล
ลุงมาเร็วลุงงานแต่งแล้วลุง
มีแฟนแล้วครับเจ๊สมอนมีแฟนแล้วครับ
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวชื่อยูครับเจ๊สมอนมีแฟนแล้วครับชื่อยูครับ
รวยเหรอ
ลุงบอกว่าได้ทั้งคู่เลยครับ
อันนี้ผมจะมาขึ้นคนครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ขึ้นไปครับ เลือกได้เลยครับเนี่ยตรงนี้ครับ
เอา
แปลกแปลก
นี่เลยครับ เจ๊สมอนครับ
ให้เจ๊ขึ้น
ให้เจ๊ขึ้นเลยครับ
เจ๊ขึ้นหน่อยครับเจ๊ขึ้นหน่อยครับ
ขึ้นเจ๊เหรอครับขึ้นเจ๊
ขึ้น
ส่งอะไรอะส่งอะไรนะส่งอะไรครับน่ะ
ทำอะไรกันไว้เฮียขอแซมแลมหน่อยสิ
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋า
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋า
เปิดเหรอก็เปิดอยู่พูดกับเราพูด
อันนี้ค่าข้าวย้วยล้านหนึ่ง
กูรู้ลำ
เย้
ให้กูให้กูให้กู
ให้กู
เอาเงี้ยแซมแลมนะมานี่ไอ้เหี้ยมึงอะมานี่แซมแลม
มาได้อย่างไวเลย
เมื่อกี้มึงเกรงใจกูรู้มึงเกรงใจมึงจะรับไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวให้กูเลย
ย้วยให้ค่ะจะได้เอาเหรียญ
เจ๊สมอนเจ๊สมอน
นี่ ครับคนนี้เลยครับ
ได้1 ล้านคืนด้วย
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณค่ะ
ส่งแซมแลม
มานี่ครับ
รู้แล้ว
เอ้ยกระเป๋ากลับมาตุงแล้วเว้ยทุกคน
คนที่เท่าไหร่ครับ
มึงจะดูดเขาเหรอกูรู้นะ
กระเป๋ากลับมาตุงแล้ว
กู แฟบเหรอเหี้ย
กระเป๋าแฟบ
ใช่ไหมมึงจะดูดเขาใช่ไหมมึงแค่เขาผอมแห้งแรงน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้ละ
มึงทำอะไรมึงจะไปจีบเขาเหรอ
ลำดับที่3
กูจะรับไอ้เยยเป็นพ่อ
โชว์บัตรประชาชนหน่อยครับ
มึงไปขอแม่เอายังไอ้เหี้ย
รู้สึกรวย
มึงไปขอแม่เอายัง
ลุงหนูได้ยินหันมาหน่อยครับ
โคตรดัง
ได้ไงวะ
โคตรดัง
ไม่ได้
เจ๊ เจ๊ไอหัวงอกแล้วมันจะขอมันเป็นลูก
ผมเป็นลูก
เจ๊เดี๋ยวเจ๊จะมีแบบว่าลูกคนเดียวกันกับลุงชุนนะเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ฝากผมหน่อย
ผัก
นี่ไงผลักไปเลยทีหนึ่ง
ฝากผมหน่อย
ไอเลี้ยวมันหลอกด้วยวะ
ไม่ฝากหน่อยฝากหน่อยฝาก อุ้ย โอเค เฮ้ยพอแล้วเฮ้ย
ตอนนี้ชื่อเบอร์ไม่หน่อยดีชื่อยังไม่มาเลย
เห็นโทรศัพท์ในมือถือผมอะเอ้ยเห็นมือ
เห็น
ไหม
เห็นทำไมอ่ะ
โทรศัพท์
เรียกบอกให้หาให้อยู่
อย่าลืมไปขอแท็กแก๊งเพื่อนด้วยนะคะ
ทางนี้เลยจ้า
ใครมี
ใช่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 ครับใช่ใช่
มาเฟีย
มาเฟียมาเฟียพี่
มาเฟีย เอ้ยเอาเพลง KS ไหมเอาเดี๋ยวโหลดเพลง KS ให้หน่อย
อะไรนะ
วันนี้กี่คนนะขึ้นกี่คนอะไร
นี่เป็นไงเพลงนี้เลย
ท่าอะไรวะท่าอะไรวะเนี่ย
30จ้า
Yeah
กูเคียวสวย
พี่ตัดทิ้งช่อง
5 3 4
ตัดยืนข้างหลังเลยค่ะ
โอ้ยพี่ตัดโอ้ย
กูผ่านกันมาทุกความลำบากกูเริ่มมาจากข้างล่างแรงทุกคนที่อยู่ในนี้แน่นอนต้องสู้และกัดฟันเมื่อจะพาคิวสวยเป็นท็อปพวกกูก็พร้อมจะผลักดันพวกกูไม่เก่งหรอกสัตว์แต่มึงก้าวเข้ามาก็มาได้ประหารไอ้พวกที่ชอบตอแหลระวังเดี๋ยวแผล
สวัสดีค่ะ
มีแต่ส้นตีนให้กินมึงลองมาชิมมันอาจจะหวานกูเริ่มต้นกันที่บางนาแต่ปัจจุบันมาอยู่สยามคิวสวยนั้นยิ่งใหญ่เพราะ
บอสครับบอสยังไม่ถึง20ห้ามสูบบุหรี่ครับบอส
ได้ครับ
สภาพไม่ก้าวหน้าและบ้านนี้กูจะเล่าว่า
ออกมา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
คือเท่เลยเว้ยสัส
เคียวสวยไม่ได้วินทุกครั้งแต่เรามีสงครามกูสู้กันทุกไฟต้นไม่แค่ลงท้ายด้วยเอสกูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงานนี้ได้เละกูเตรียม
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อย่า
ช่วยถอน
พร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะมาเคสอ่ะ
เคียวสวยไม่ปลอดภัย
พร้อมครับพี่ ได้ทุกตัว
เฮ้ย
ขอได้เปลี่ยนขอได้เปลี่ยนเว้ย ไปเว้ยไปซ้อม
ไปซ้อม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 
ไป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 เก็บรถ
คุณเนทคุณเนทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ100ดาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ gift sub ด้วยนะคะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.